ฮาจิเมมาสเตะมินาซัง วันนี้กระผมนายอลงกรณ์เจิ้ง จะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบการคำนวณ damage ของเกม Honkai Star Rail ซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงรู้จักเกม Honkai Star Rail เป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะ ใช่แหละ ใช่แหละ ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร เราค่อยๆทำความรู้จัก และเพื่อเป็นการไม่พูดมาก เราขอเข้าเรื่องเลยดีกว่า อืม ซึ่งหลักๆนี้ประกอบไปด้วยแปดองค์ประกอบที่สำคัญ เราจะมาค่อยๆอธิบายทีละองค์ประกอบไปด้วยกันนะ อย่างแรกเลย Base คือ Attack ของตัวละครนั้นคูณด้วยเปอร์เซ็นต์สกิลที่สามารถทำได้ เช่น ภาพตอนนี้ตัวละครของเรามี Attack หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเมื่อกดตีธรรมดาจะสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของเรา เมื่อนำไปทดสอบกับมอนแล้ว อืม รอแป๊บนึง อืม เอาติดขี้เฉย เอ่อ จากภาพสโลนะ เราจะเห็นได้ว่า ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งโดยคำนวณแล้ว อาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนนิดนึง เพราะว่ายังขาดตัวคูณอีกหลายๆตัวเยอะ เราจะค่อยๆอธิบายตัวที่สอง Critical Critical คือตัวคูณ หนึ่ง บวกเปอร์เซ็นต์ของ damage cri ซึ่ง damage cri เราก็สามารถเช็คใน stat ของตัวละครได้ หนึ่ง นั้นก็มาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดั้งเดิม การโจมตีที่มีอยู่ ตัวที่สาม อัตราสร้างความเสียหาย อืม ก็เป็นหนึ่งบวกกับเปอร์เซ็นต์สร้างความเสียหายเพิ่ม ซึ่งก็ได้แก่ skill ของโบเนียหรือ ulti ของทิงหยุน สี่ Resistance Resistance จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกความต้านทาน monster ที่ตอนนี้ยังคงเหลืออยู่ ซึ่ง monster ปกติหากตีไม่ตรงจุดอ่อน จะมีความต้านทานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น monster ที่มีความต้านทานอยู่แล้ว เช่น ต้านทานน้ำแข็ง ต้านทานไฟก็จะบวกเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ตัวนี้อย่าไปคุยกับมันเลย กรณีที่เป็นตัวลดต้านทานได้แก่ Silver Wolf ห้า Defense Defense เป็นตัวคูณที่มีความซับซ้อน มีค่าเท่ากับเลเวลของตัวละครหารด้วยเลเวลของตัวละครบวกด้วย Defense ของ monster ปัจจุบัน ซึ่งตัวละครที่สามารถลด Defense ได้แก่ Silver Wolf เพล่า หรือ Light Cone ที่เขียนว่ามีการลดป้องกัน และกรณี Ignore ป้องกัน จะเห็นได้ตรงที่ Relic ของเซตควอนตัม หก Reduction Reduction เป็นหลอดขาวของอยู่ที่บนหัว monster ซึ่งเมื่อเบรกแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง หากยังไม่เบรกจะมีค่าเป็น ศูนย์จุดเก้า ตามภาพที่เห็น อืม ก็เป็นตัวคูณที่เข้าใจง่ายกว่า Defense เยอะเลย เจ็ด Vulnerable มีค่าเท่ากับหนึ่งบวก Vulnerable เปอร์เซ็นต์ Vulnerable นั้นคือ อัตราได้รับความเสียหายเพิ่ม เช่น ulti ของเวล หรือ passive ของเกเนเฟน ซึ่งเป็นตัวคูณที่หาได้ยากส่วนใหญ่จะเจอใน Simulate Universe ตัวคูณที่ แปด Weak Weak เป็น debuff ที่ monster สามารถทำกับเรา ซึ่งก็ได้แก่ monster ตัวเล็กนี้จริงๆมีอีกตัวใหญ่หนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้เอามาโชว์แล้ว จาก แปด องค์ประกอบนี้ จะได้ว่า สมการของ damage สุดท้ายเป็นการนำ แปด องค์ประกอบนี้นำมาคูณกันทั้งหมด ซึ่งอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร เอาล่ะทุกคน เราคิดว่าเราฟังมาขนาดนี้ก็คงเหนื่อยกันแล้วสินะ เราขอสรุปอีกนิดเดียว ข้อมูลที่เราได้หามานี้ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ให้กับทุกคน เข้าใจในตัวระบบคำนวณของเกม Honkai Star Rail และนำไปพัฒนา damage อันน้อยนี้ของคุณ อืม ก็สำหรับวันนี้ เราก็ไม่มีอะไรนำเสนอแล้วล่ะ เจอกันในครั้งต่อไป See you guys. Bye bye. อ้อ ลืมไป ถามว่าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ยังไงเหรอ อืม ก็น่าจะมีแต่ไอ้สมการยาวๆนั่นที่สามารถตอบโจทย์ปัญหาของคุณได้ อืม ช่างมัน ไปจริงละ ไป